สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหารถแล้วนะครับ มาหารถเกี่ยวเราแล้ว คิดถึงแย่เลยครับ งานไม่มีเลยครับ งานโอ้โหแล้วฝนตกยาวน่าจะถึงสิ้นเดือนน้ำพายุเข้า คิดดูสูงขนาดนี้ยังน้ำไหลท่วมมาเลยครับ โอ้บอกเลยว่าลำบากเลยปีนี้ หนักๆเหมือนกันครับ อันนี้มาเอา พรพระสอนกลับครับ ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามีเกี่ยวน่าจะนู้นหลังสิ้นเดือนนู่น อีกเป็นสิบกว่าวันครับ จะไปหาจารย์ดาวครับ <laughs> จารย์ดาวออกเกี่ยวแล้วตอนนี้ <laughs> ผมตื่นตั้งแต่หกโมงมาทำตู้มาประกอบตู้ขอบสี่รอบ กำลังจะเสร็จมาเปิดดูโอ้โหลืม ลืมเชื่อม ลืมเชื่อมลูกตีลื้อออกมาใหม่ อันนี้ โอ้ต้องบอกว่าที่นี่นายหน้าน่ารักมากครับดูแลดีขนาดผมไม่ได้มาเกี่ยวผมมาเอารถมาซ่อมรถทั้งกับข้าวกับน้ำให้กินนะครับ ก็ดีใจนะครับเป็นบุญเป็นวาสนาเจอนายหน้าดีๆ เขาเลี้ยงข้าวสองสามคาบเลยนะครับเขาเลี้ยง แค่นายหน้าเขาแค่ห้าสิบบาทนะแต่เขาดูแลหมดทุกอย่างเลย ก็ยังบอกว่า แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับนายหน้าแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย บางที่ก็ดูแลดีบางที่ก็ส่วนมากเขาก็ ไม่เลี้ยงที่เจอมาไม่เลี้ยงข้าวสักคาบอาจจะเลี้ยงแค่ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงอาจจะ บางทีก็เจ้าของนาเจ้าของไร่เลี้ยงแล้วแต่พื้นที่ นี่ เจ๊หงิม <laughs> ดูดุดุแต่ว่าใจดีครับดูโหดเคลียร์งานขาด เคลียร์งานนี่ขาด ว่าจะเก็บของไปครับ นี่เบาอัดไม่มาครับ เอาไปคันเดียวก่อน ช่างหมีช่างหมี เดี๋ยวปั๊มไปทำกับช่างหมีก่อนรถเดินไม่เท่ากัน ปั๊มไปทำก่อน เดี๋ยวอาจารย์ดาวให้อาจารย์ดาวโมให้ใหม่ครับ เอาให้มันคล่องมันเพชรเจริญเลย ยังตื้อๆครับ มันไปไวไม่ได้อะ ไปไวแล้ว ลมไม่พอแก้ลมยังไม่หายเลย อืม คุณปรึกษาพี่พี่วิชัด ก็ให้คำปรึกษาครับ เรื่องระบบลมระบบอะไร ของ ออกได้ไหมหนุ่มมันออกได้ไหม บ่าวอูไม่ถนัดนะคันนี้ ปั๊มไม่เดินข้างหนึ่ง อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวกลับมารับนะ ก็ อุ่นใจตรงที่ว่าที่จอดที่พักเราไว้ใจได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ขอบคุณสำหรับการดูแลทุกอย่างครับ เมื่อคืนนี้น้ำไหลบ่ามานี่เลยครับไหลมาเลย เนี่ยถอยรถไม่ได้ครับถ้ารถไม่หนักเดินออกไม่ได้ครับ ผมเริ่มจะอิ่มอิ่มเจ็ดร้อยแล้วครับอิ่มมันเหลือเกินครับเอื้อมละอามาก มันหัวมันหนักครับ ตูดเบา ลื่นบ่อย เนี่ยต้องกลับรถหนักๆครับ ก็ถั่วที่ชาวบ้านหว่านไว้ก็เน่าหมดแล้วครับ ทีนี้ลำบากครับราคาข้าวโพดไม่ดี ฝนมาก็ มาในช่วงไม่จำเป็นเท่าไหร่ เนี่ยเน่าหมดแล้วครับ อาจารย์อูไม่ถนัดนะครับว่าจะเอาเพชรเจริญไปไม่เอาครับ เพชรเจริญมันเกี่ยวข้องแล้ว เจ้าคันนี้ไปให้คล่องกว่านี้ครับ คันนี้ต้องดีกว่า ต้องเอาดีให้ได้ครับไม่ยอมไปหาอาจารย์ดาวทั้งทีครับ ต้องจบ ก็ตอนนั้นมันคิดว่าดีนะครับแต่ว่า มันต้องดีกว่านี้ครับมันต้องดีกว่านี้ได้ ไม่เคยขับแล้วเนี่ย <laughs> แต่โอไม่เคยขับคันนี้เลยคอนโทรลซ้ายด้วย ไม่ได้อยู่กลาง เฮ้ย เออ หน่อยนึง เออ <laughs> เรื่องคนขับ ถ้าคนเก่าก็น่าจะ ลิ้นหักแล้วเขี้ยวหักแล้วกัดเขี้ยวนะ ขอบคุณทุกการดูแลนะครับ ขอบคุณนะป๊อตคุณนางหยิม ก็รุ่นหน้าเจอกันใหม่ครับสิ้นเดือน